สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ใหญ่คะกว่าจะมีทุกวันนี้ได้นะคะ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องเปลี่ยนในความคิดนะครับ เปลี่ยนความคิด เนื่องจากว่าทางชุมชนนั้นก็ มีเรียกว่าเป็น ภูมิปัญญา หรือว่าทุนภายในของชุมชนแล้วนะครับก็คือจะมี การทำผ้าไหมนะครับเริ่มตั้งแต่การปลูกหม่อนการเลี้ยงไหม การทำจากสารต่างๆคือเป็น สิ่งที่ ประกอบอาชีพของ ชาวบ้านนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่ ชาวบ้านจะต้องใช้เพื่อใช้ดับเป็นอาหารที่จะมาให้กับครอบครัวทีนี้นะครับก็เปลี่ยนแนวความคิดก็คือจากการที่เราต่างคนต่างทำยังไงเราที่จะมาร่วมเป็นกลุ่มได้ แล้วก็จำหน่ายทำให้คนภายนอกเขารู้จักกันนะครับก็คือร่วมกลุ่มนะครับอย่างเช่นกลุ่มทอผ้านะครับกลุ่มทอผ้าที่ร่วมตัวกันได้ก็เกิดจาก คนในชุมชน ทำกัน เป็นช่วงที่หลังจากการทำไร่ทำนาเสร็จ เขาก็ว่างกันพอว่างกันเขาก็ทำต่างคนต่างทำก็มาประชุมกัน แล้วก็มาร่วมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ ไปอบรมก็คือไป หาประสบการณ์หาลายใหม่หา สิ่งที่ ทำให้เราทำยังไงให้ทำให้เร็วที่สุดทำยังไงให้ทำให้ดีที่สุดนะครับการย้อมผ้าการย้อมก็เหมือนกันนะครับ การย้อมที่ไม่เป็นพิษก็คือย้อมจากมะเกลือนะครับซึ่งมะเกลือเนี่ยในชุมชนจะมีอยู่แล้วนะครับก็เพียงแต่ว่าเราไปหาประสบการณ์นะครับก็คือเอาจากภูมิปัญญาเอาจากพ่อแม่เอาจากปู่ย่าตายายเราก็เอามาทำเลยนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มใหม่ๆที่เกิดขึ้นมานะครับอย่างเช่น เครื่องปั้นนะครับซึ่งคนที่มีประสบการณ์ไปทำงานอยู่ ต่างจังหวัดแล้วก็ได้นำประสบการณ์นั้นนะครับมาใช้ ในครอบครัวนะครับโดยการร่วมกลุ่ม
แสดงว่ายามเช้านี่ต้อง
นะครับเพื่อให้แรงงานของ
ทอดเสาคนนำบ่นี่
ได้แรงงานของทางชุมชนนะครับ
เสาบ่
อาจจะผิดบ้างถูกบ้างล้มลุกคลุกคลานทุกสิ่งทุกอย่างการดำเนินการนะครับ
เขียนไว้ข้างต้นละ40
ประสบการณ์เท่านั้นนะครับถึงจะทำให้รู้ว่า
ซื่อสัตย์
กลุ่มเข้มแข็งหรือแกร่งอย่างไรทุกวันนี้นะครับชุมชนบ้านตะโกนก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถีนะครับซึ่ง ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นของ ในพื้นที่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนทางหลวงพ่อนะครับอยู่ที่วัดนะครับแล้วก็ทางปราชญ์ชาวบ้าน โดยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับถ่ายทอด ความรู้ต่างๆนะครับเพื่อสืบสานสืบทอดต่อนะครับแล้วก็มีสถานที่มีหนองพิงพวยนะครับซึ่งหนองพิงพวยนี้ก็คือเป็นที่ร่มรื่นนะครับมีสถานที่ทั้งหมด90กว่าไร่นะครับสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้แล้วทางชุมชนก็มีบ้านพักครัวเรือนอาสาด้วย ท่านใดที่มาแล้วอยากจะพักนะครับอยากจะชมบรรยากาศอยากจะกิน พาแรงนะครับชมการแสดงของวิถีก็คือการมีพิณมีซอมีแคนก็มีจำเรียงโดยมีคุณพ่อฤทธิ์ศรีสุขเป็นปราชญ์ชาวบ้านท่านได้ มีความชำนาญในเรื่องของการจำเรียงการเรียงเป็นภาษาเขมรนะครับ แล้วก็ร่วมกลุ่มกันนะครับเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าสืบสานวัฒนธรรมประเพณีศิลปะวัฒนธรรมการแสดง ของพื้นบ้านเพราะว่าภาษาที่ใช้อยู่ในท้องถิ่นในพื้นบ้านนี้ก็คือเป็นภาษาเขมรนะครับที่ ได้สืบทอดต่อก็คือการเล่นการแสดงก็คือจะเป็นภาษาจะเรียงหรือ จำเรียงนะครับก็จะสอนให้เด็กนักเรียน ทุกวันนี้ก็คือจะพูดแต่ภาษากลางเป็นส่วนมากนะครับพอมีกิจกรรมมีโอกาสมีจังหวะก็ให้เด็กนักเรียนมา รับเอาสิ่งที่บรรพบุรุษหรือสิ่งที่ ปู่ย่าตายายที่เราเคยดำเนินการ มาซึมซับมารับมาเล่นมาแสดงมาสัมผัสกับของจริงนะครับซึ่งทางชุมชนบ้านตะกวนมีทุกชิ้นนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยากจะเล่นนะครับหรือว่าอยากจะไปย้อมไหมอยากจะไปมัดหมี่นะครับอยากจะไปดูการเลี้ยงไหมอย่างไรตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง สุดท้ายแล้วก็ไปลองสัมผัสดูนะครับที่นี่นะครับก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่231หลังคาเรือนนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ในที่ จุดหนึ่งของอำเภอศรีรัตนะซึ่งติดเขตแดนของอำเภอไพรบึงและขุนหาญนะครับมาจากตัวอำเภอก็อยู่ที่ประมาณ9กิโลนะครับจากไพรบึงมาตะกวนก็9กิโลเช่นกันนะครับจากเส้น24บ้านกรามมาตะกวนก็9กิโลเช่นกันนะครับ ที่นี่บ้านตะกวนครับ
ในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวอะค่ะในหมู่บ้านของเราค่ะท่านผู้ใหญ่มีการเชื่อมโยงเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้าง
ครับชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถีนะครับก็มีในเขตของอำเภอศรีรัตนะก็จะมีอยู่3หมู่บ้านนะครับก็จะมีชุมชนบ้านไฮตำบลตูมนะครับที่นั่นก็จะเป็นชุมชนเผ่าสวยนะครับ จะเน้นในเรื่องของผ้าไหม ในเรื่องของผ้าไหมที่ว่า คลุกดินโคลนภูเขาไฟนะครับซึ่งทั้งสองหมู่บ้านก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับในเรื่องของวิธีการทำนะครับแล้วก็ชุมชนบ้านตาแบนนะครับซึ่งเป็นชุมชนที่มีสวนผลไม้นะครับแล้วก็ ทั้ง3ชุมชนแห่งนี้ก็คือได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยน ในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ ผลสำเร็จนะครับ ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังนำมาถ่ายทอดให้กันนะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอต่างอำเภอก็จะมีอำเภอไพรบึงนะครับขุนหาญนะครับอำเภอพยุนะครับอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับก็มาเรียกว่าเป็นการ มาแลกเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นวันนี้ทางธกส.เพิ่นก็จัดอบรมผู้นำชุมชนเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนสิ่งดีๆนะครับแล้วก็เอาความคิดมาแชร์กันนะครับ
สุดท้ายนี้ค่ะท่านพ่อผู้ใหญ่อยากจะฝากให้กับนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวบ้านตระกวนของเรายังไงคะ
ครับก็คืออยากจะฝากว่า มาบ้านตระกวนท่านจะได้เห็นวิถีชีวิตของบ้านตระกวนท่านจะได้เห็นวัฒนธรรมการแสดงของบ้านตระกวนท่านจะได้ชิม อาหารของชุมชนบ้านตระกวนก็คือแกงกล้วยไก่บ้านนะครับแกงกล้วยไก่บ้านนะครับแล้วก็ ขนมรันจวนนะครับแล้วก็ ในเรื่องของอาหารที่เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับอาหารที่เป็นของแซ่บๆก็คือ ตำน้ำพริกปลาร้า นะครับน้ำพริกปลาร้าที่นี่เขามีสูตรการทำของเขาอยู่ก็คือ เขาจะ จากการที่ไปดักลอกดักทรายมาได้ปลาร้ามาแล้วก็เอามาหมักเองนะครับก่อนที่จะทำก็คือเอาไปต้มก่อนนะครับต้มรวมกันทั้งหมดมีกรรมวิธีการ ทำของเขาที่จากปราชญ์ของชาวบ้านถ่ายทอดให้มานะครับแล้วก็มาชมกับบรรยากาศของหนองพิงพวยที่บ้านตระกวนครับ ก็เชิญนักท่องเที่ยวนะครับมา ชมมาสัมผัสนะครับ ที่บ้านตระกวนยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ
เครื่องปั้นดินเผาที่วางเรียงรายอยู่ณขณะนี้กว่าจะมีทุกวันนี้ได้ค่ะต้องใช้เวลาและล้มลุกคลุกคลานกว่า10 ปีค่ะที่นี่ค่ะเครื่องปั้นดินเผาคุณชิดค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปติดตามรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของกิจการเครื่องปั้นดินเผาคุณชิด และคนที่อยู่ข้างๆดิฉัน คือศรีภรรยาคุณชิด และคุณชิดก็ปั้นเครื่องปั้นดินเผาอยู่ด้านหลังค่ะ สวัสดีค่ะคุณปราณีค่ะ กว่าจะมีทุกวันนี้ได้ค่ะ คุณปราณีต้องฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคอะไรมาบ้างคะ
ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะมากค่ะ มาเริ่มแรกมาทำล้มลุกคลุกคลานมากเลยค่ะ เตาก็ล้ม2 ครั้งเนาะทีนี้หาลูกค้ากว่าจะได้ กว่าจะได้ตลาด กว่าจะมีตลาดเนาะจะมีชื่อของคุณชิดทุกวันนี้มีตลาดเป็นของตัวเองแล้วค่ะลูกค้ารองรับรอตลาดรอลูกค้ารอของอยู่เนาะ
แนวคิดในการปั้นเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ได้แนวคิดมาจากไหนคะ
ไปรับจ้างเขามาค่ะ ค่ะ แถว ปากเกร็ด โคราชนครสวรรค์ที่ตรงไหนมีเครื่องปั้นดินเผาคุณชิดก็จะไปตรงนั้นนะคะ ค่ะ
แล้วลวดลายรูปทรงค่ะ เราไปฝึกไปเรียนรู้มาจากไหนคะ ที่ลวดลายรูปทรงเนี่ยที่เรา ส่งให้กับลูกค้าค่ะ
เราเป็นเองค่ะ
เป็นเองฝึกเอง
เคยฝึกเองค่ะลูกค้าจะสั่งมาว่าเอาทรงนี้ประมาณนี้เราก็จะทำตามลูกค้าสั่งมานะคะ
ค่ะ ตลาดส่วนใหญ่ค่ะ คือลูกค้าของเรานี้มาจากไหนบ้างคะ
ตอนนี้ตลาดของเรามาจากอุบลศรีสะเกษ น้ำยืนสังขะโคราชนะคะ ที่มาแล้วก็โอ่งน้ำตัวนี้มาจากประเทศลาวค่ะ
พี่ปานีคะ คนในชุมชนของเรานี้ได้อะไรบ้างคะ ได้ประโยชน์อะไรจากเครื่องปั้นดินเผาของเราคะ
ได้เข้ามาทำงานด้วยเนาะมีรายได้เข้า บ้านเนาะ ค่ะ แล้วก็ มีรายได้
เป็นการกระจายรายได้ใช่ไหมคะ ให้คนในชุมชน
ค่ะค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ คุณปราณีอยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาของเราคะ
อยากฝาก ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องให้เข้ามาดูเนาะและมาเรียนรู้ได้ค่ะที่คุณชิดเครื่องปั้นดินเผาค่ะ
เป็นการ ได้ต่อยอด
ได้ต่อยอดค่ะว่าอนาคตข้างหน้าจะได้มีเครื่องปั้นดินเผาอยู่ตลอดเนาะถ้าลูกหลานจะได้เห็นว่ามันยังไงล่ะคะคือว่า เด็กรุ่นใหม่เนาะไม่ค่อยสนใจตรงนี้แต่อยากให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาชมมาเรียนได้ค่ะ ว่า ทำได้แต่ละใบเนี่ยมันยากหรือมันง่ายขนาดไหนนะคะ ค่ะ
เป็น นี่ค่ะตัวจริงเสียงจริงเครื่องปั้นดินเผาคุณชิดค่ะ อยู่ด้านหลังค่ะ ค่ะคุณชิดคะกว่าจะปั้นได้แต่ละใบนี้ค่ะต้องใช้เวลานานขนาดไหนคะ
ถ้าลูกหนึ่งก็ประมาณ10 นาทีครับ ครับ
และวันหนึ่งค่ะคุณชิดปั้นได้กี่ใบ
ถ้าเป็นตัวโอ่งเนี่ยนะจะปั้นได้ประมาณ80 ลูกครับ ครับ80 ลูก ถ้าเป็นทรงอื่นจะเป็น200 200ขึ้นไป250ครับ
และคุณชิด คาดหวังอะไรบ้างคะเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาของเราค่ะ
ผมคาดหวังว่าอนาคตไปข้างหน้าอาจจะไม่มีคนฝึก เพราะว่า เล่นกับดินเนาะเด็กเด็กเดี๋ยวนี้มัน กลัวเปื้อนแต่อยากจะเชิญชวนให้เด็กๆรุ่นใหม่มาฝึกกระถาง ที่เครื่องปั้นดินเผาบ้านผม
คือเรารับฝึกด้วยใช่ไหมคะรับสอนด้วย
ครับครับผมรับสอนด้วย
ทุกวันเลยใช่ไหม
ครับครับทุกวันถ้ามีเด็กเข้ามาฝึกผมก็สอนทุกวัน
นี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะให้คนในชุมชนค่ะโดยเราไม่ต้องอพยพไปทำงานต่างถิ่นค่ะและที่นี่ค่ะเครื่องปั้นดินเผาคุณชิดค่ะตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษค่ะรอให้ทุกท่านมาเรียนรู้กันค่ะ